หรือไม่ก็ต้องยกกระถางออก
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับที่โรงกลึงช่างหนุ่ยนะคะ อันนี้ลูกค้านะคะ เสี่ยกวงเอาเครื่องมาให้ช่างทำนะคะ อันนี้เครื่องเป็นอะไรคะ
ชาร์ปละลาย
อะไรอีกคะ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเหรอคะ เครื่องหลับปะคะเนี่ย
หลับกาอากาศ
หลับกลางอากาศเนาะ เดี๋ยวให้ช่างหนุ่ยถอดและเช็คให้นะคะพี่
ครับผม
เฮียกวงรอช่างหนุ่ยไม่ไหว เลยจัดการเองเลยค่ะ อันนี้นะคะ แกะเองงัดเองเลยนะคะนี่ อันนี้ลูกค้านะคะ เป็นมือระดับเทพเลยนะคะเนี่ย
มือเดียว
ที มือเดียว ทีมงานทีมงานเก่าของโก๋หลังวังนะคะ เสี่ยกวงหรือช่างแบงค์ในตำนาน พี่ทำนาอยู่ถึงดับอะทำอะไรอะ
ปิดน้ำ
ติดน้ำ อ๋อ อันนี้เครื่องติดน้ำอีกแล้วนะคะ
หนึ่งห้าห้า อัปเดตจากเครื่องร้อยยี่สิบห้าเป็นร้อยสิบ
จากแรงมากกลายเป็นแรงน้อยกว่าเดิม
ต้องแรงสิ แต่ช่วงนี้เครื่องติดน้ำมาให้ช่างหน่วยดูบ่อยนะคะ แสดงว่าอากาศน่าจะร้อนน่าดู เกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวครับผม
อันนี้เฮียกวงเขาถอดหมดนะคะ เขาบอกว่าเขาจะแอบอัพเครื่องนะคะ เขาจะเอาอ่างไปอัพด้วยนะคะ เอาไปคว้าน สงสัยติดน้ำกระจายอะ แรงอะ
รถด่ากระจาย
<laughs> อันนี้อีกคันหนึ่งนี่ก็ติดน้ำนะคะ ของเสียชาเหมือนกัน แต่เจ้าของก็ยังไม่มา สงสัยช่างหนุ่ยต้องได้แกะแน่นอน งานนี้ เอาไม้สนุกป่ะ
ถูกไหม
ออกออก
หรืออะไร
สุดยอดแล้วนะ ขั้นเทพอยู่แล้วคนเนี้ย น่าจะติดเขม่านะพี่เนาะ
ใช่สิขโมง
อืมติดเขม่านะคะนี่จะออกยากนิดนึง ฝีมือระดับพระการอะ การโอเคไหมพี่
กลางดีอยู่ โคตร
อันนี้เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมพ่อ
เออ
เปลี่ยนใหม่ก็ขายดิ
ขายไม่ได้ขายไทรอยนะ
เหรอ
เออ ไทรอยอะไรจะต้องเกียร์นะมึง
อะไรอีกแล้วเหรอ
เออ
หมดอนาคต
หมดหมดหมดอนาคตว่า
จะเอาอะไร
เลยอ่ะ
เขาเห็นจะทำอะไรได้อ่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราถ่ายตอนที่เราถอดแล้วเนาะ อันนี้ถึงตอนที่ประกอบเครื่องนะคะ เสี่ยกวงจัดการเองนะคะ
บอกลากมามาเลย
นี่เขาทำเองเลยนะคะ เหมือนว่าเนาะทีมงานโกหลังวังเก่าก็อย่างนี้นะคะ ไม่ง้อช่าง
ช่างหัวลำ
ช่างมัวลำนะคะ
เดินไม่หมดวันแล้วนะ
นี่ มัวลำมากเลย ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ เมื่อกี้ประกอบจะเสร็จแล้วนะคะ เขาลืมค่ะ พอดีว่าไม่ได้จับเครื่องนาน ลืมนิดหน่อยไม่เป็นไร ให้อภัย
เกือบจะดีอยู่แล้วแต่ลืม
อันนี้กำลังใส่เพลาสมดุลนะคะ
สำเร็จ
อันนี้ใส่ข้อเหวี่ยงเรียบร้อย อันนี้ข้อเหวี่ยงเจียหรือเปลี่ยนใหม่พี่
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหม ได้ทำ up size ไหม ข้อเหวี่ยงหรือว่าธรรมดา
อัพไซด์หนึ่งห้า
up size หนึ่งห้าห้านะคะ ตัวนี้
แอบซุ่มไว้ดึงน้ำ
นี่แอบซุ่มไว้ดึงน้ำด้วย อันนี้ แคมเดิมปะ
แคมเดิมครับ
อันนี้แคมเดิมนะคะ ข้อเหวี่ยงแท้ ของแท้เลย ดึงน้ำกระจายแน่ ทำไปอะ เอาให้ทันเด้อ น้ำอย่าท่วมนาเด้อ เสียกวาง
ห้องอยู่แปลงเนี่ย เออ
ห้าห้า
ทำไม
หนึ่งห้าห้าช่างหนุ่ยจัดการให้
อันนี้ของแท้นะคะ อะไรชุด
พี่เลี้ยวสักคันเลยเช็ดตัวเองหมด เดี๋ยวก็มีเหนียว เช็ดมือเช็ดอะไร
เจ็บสายสายโลกมามอมแล้วโห
สอง
พร้อมแล้วครับหนึ่งห้าประกอบเพิ่งเสร็จ มาลองฟังเสียงกันครับ
อันนี้มาฟังเสียงกันนะคะ อัพหนึ่งห้าห้านะคะ โอเคป่ะ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย